อังกิตเคยเป็นประเทศมหาอำนาจโลก300กว่าปีได้ด้วยวิธีใดเมื่อนี้ครูเซงจะเล่าให้ฟังสบายดี่านผู้ชมที่เคาลพหักและนับถือเป็นยังสูงประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ครูเซงหักและลงไหลนอกจากประเทศญี่ปุ่นแล้วมีอีกประเทศหนึ่งที่ครูเซงมีความมากหัก และลงไหลเท่าเทียมกันซึ่งมาเป็นประเทศที่คูเซงศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ก็ดีการศึกษาก็ดีหรือว่าวิธีทาง,ทางการเธุรกิจก็ดีล้วนแล้วแต่โดดเด่นและแตกต่างจากประเทศอื่นๆนั่นก็คือประเทศอังกฤษคูเซงจึงตัดสินใจเอาการศึกษาศูนย์การศึกษากรวยเฮียนทิ้งกูอังกฤษลาอสมาธีประเทศของพวกเขาเมื่อเอ่ยถึงประเทศอังกฤษมีประวัติศาสตร์ ที่ยาวนานมาหลายๆพันกว่าปีเมื่อบอถึง i ิทิสเอมไทยก็คืออาณาจักรอังกฤษเคยเป็นมหาอำนาจโลกเคยไปล่าอาณานิคม13ประเทศบอกว่าจะเป็นประเทศอเมริกาแคนาดาฮ่องกงออสเตรเลียนิวซีแลนด์ปาปัวนนวกินียประเทศอฟิกากาใต้หรือแม้แต่ประเทศอินเดีย และเอิปต่างๆก็ล้วนแล้วแต่เป็นอาณานิคมหัวมืองขึ้นของประเทศอังกฤษนั่นเองครูเซงมาศึกษาประวัติศาสตร์จึงพูว่าอังกฤษมีจุดเด่น3อย่างจึงยังให้อังกฤษกลายเป็นประเทศมหาอำนาจโลกในเมื่อก่อนและปัจจุบัน GDP ของอังกฤษขึ้นเป็นอันดับหข,ของโลกอันที่1ก็คืออังกฤษเก่งเรื่องแผนที่และการเดินเรือปี1588สสมัยที เจ้าหญิงเอลิซาเบธหหรือว่าลาซินีเอลิซาเบธหนึ่งขึ้นของลาชนั้นเพิ่นก็ได้เอาใจใส่ในการพัฒนาการเดินเหือพัฒนากองทหารเรือหรือเอิว่าเซลเลอร์อังกฤษมีจุดแข่งที่สุดก็คือทหารเหือนั่นเองสมัยนั้นก็คือสเปนและโปรตุเกสห่วมมือกัน เป็นมหาอำนาจโลกและก็มีกองทหารเหือที่ทรงพลังที่สุดมีกองทหารเหือที่หลายที่สุดเอิ้นว่ากองเหืออแมนดาในปีประมาณ5 8 8สเปนและอังกฤษได้เฮตสงครามกันแต่ว่าอังกฤษใส้กลยุทธ์จุดแข่งของทหารเหือคูเช้งอยากจะเล่าให้ฟังก็คือสเปนนั่นจะเก่งเกี่ยวกับเรื่องทหารบกทหารบกก็คือเอาเหือไปประสิทธ์แล้วเอาทหาร บุกโจมตีเหือคนคนอื่นแต่ว่าอังกฤษจะเก่งเรื่องการเดินเหือเรื่องหานเหือ่ถึงว่ากองกําลังของอังกฤษในปี1 5 8 8จะบอ่อเก่งและโบนิ่งใหญ่และมีจํานวนคนบอ่อหลายเท่ากันกับสเปนก็ตามแต่ว่าอังกฤษใช้กลยุทธ์การขีเหือไว้สมัยนั้นอังกฤษมีเหือไว้ที่เอิ้นวากาเลียนก็อดออฟสปิชหรือว่าก o อ s สปิชออฟกาเลียนซึ่งว่าการเดินเหือ กรสวยอวกาศหรือว่ากระสวยจะลวดในเหือสมำนัน่นไวที่สุดอังกฤษจึงใส่วิธีล่อเฮือของสเปนเข้าทางฝั่ง,งน,น้อยของทะเลอังกฤษแล้วจูโจมโดยการยิงปืนเข้าไปใส่ทธีกองเฮืออามนดาของสเปนในสุดท้ายในปี1 8 5 5อังกฤษก็ได้หับศาสนาจากสงครามสเปนอังกฤษจึงนแหอังกฤษขึ้นมาเป็นประเทศมหาอำนาจโลก จากนั่งแต่ปี1 5 8 8จนถึง1949หลังสงครามโลกครั้งที่สองนั่นเองครูเซงอยากจะบอกว่าอังกฤษเก่งเรื่องแผนที่และการเดินเรือก็คือแผนที่ปัจจุบันซึ่งเป็นแผนที่ของประเทศจีนจีนมีประวัติศาสตร์ยาวนานถึง5,000กว่าปีแต่ว่าอังกฤษเข้าไปยึดครองฮ่องกองอังกฤษก็ได้สร้างแผนที่ที่สมบูรณ์แบบให้แกประเทศจีนนั่นเอง 2. การค้าขายและการเธุรกิจอังกฤษ เก่งเรื่องการค้าขายและการเหตุธุรกิจก่อนที่อังกฤษจะไปเดินเหือทุกทุกครั้งหรือว่าอังกฤษจะไปบุกโจมตีล่าอาณานิคมนั่นอังกฤษจะเพ่ได้ไปในานามรัฐบาลแต่อังกฤษจะไปในานามบริษัทเพื่อให้บริหารจัดการง่ายและทุกทุกครั้งที่อังกฤษออกไปล่าอนณานิคมหรือออกไปเดินเหือนั่นอังกฤษจะระดมทุนกับมหาเศรษฐีกับคนที่มีเงินก่อน อังกฤษว่าว่าอยากให้พวกทานลงทุนก่อนเวลาใดที่พวกเขานำเอาสไปซี่นำเอาเครื่องเทศนำเอาทองคำนำเอาผ้าฝ้ายต่างๆมาขายได้แล้วพวกเขาจะแบ่งปันผลประโยชน์กับพวกทาน 5%, 8%, า0หรือ20%เพราะฉะนั้นการเฮตุรกิจของอังกฤษจึงเป็นรูปแบบที่ว่าซานตลาดที่สุด ก็คืออังกฤษจะบดใท่เงินของรัฐบาลเองแต่จะใท่เงินของนักลงทุนนั่นเองอังกฤษเก่งเรื่องการค้าหล,หลายย<ต>กตัวอย่างเช่นบริษัทที่ไปล่าอนณานิคมยู่อินเดียตั้งซื้อว่าบริษัท British East India Company บริษัทที่ไปล่าอานิคมอยู่ประเทศแอฟริกาใต้ซื้อว่าบริษัท l o a o African Company และบริษัท London Company หรือว่าบริษัท Virginia Company ไปล่าอานิคมอยู่ประเทศอเมริกานั่นเองทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นการค้าล้วนแล้วแต่เป็นการเทรธุรกิจ 3. การศึกษาที่มีคุณภาพสูงในสมัยเต็บดึกดำมันมาแล้วอังกฤษ จะให้ความสําคัญเกี่ยวกับการศึกษาการศึกษาอยู่ประเทศอังกฤษนั้นมีหลายนักศึกษาทั่วโลกต้องการและมีความฝันอยากจะไปเรียนอยู่ประเทศอังกฤษบอกว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดกด็ดีมหาวิทยาลัยแคมบริดจ์ก็ดีแม่นี่อายุยาวนานหลายกว่า800กว่าปีบอกว่าจะเป็นประธานานทธิบดีหรือว่า นายกรัฐมนตรีของประเทศต่างๆก็ล้วนแล้วแต่ได้รับการทําเหียนศึกษาจากประเทศอังกฤษนั่นเองอังกฤษมีการศึกษาที่ดีมีการศึกษาสูงนั่นจึงให,นหน้นักเรียนตัวโลกไปเรียนที่ประเทศอังกฤษนี่ก็คือ3มเหตุผลหลักๆที่ว่าประเทศอังกฤษเคยเป็นมหาอำนาจของโลกและปัจจุบันอังกฤษกันยังครอง GDP ใหญ่ที่สุดอันดับหของโลกอยู่ศูนย์การศึกษาพิงค้กกรไปเพียน พิงคูอังกฤษลาวหั่วมือกันกันกบ JYC Education สนับสนุนให้เด็กน้อยลาวของพวกเขาได้ไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษบม่ว,ว่าจะเป็นลักสูตรมหาวิทยายลัยก็ดีลักสูตรมอต้นมอปลายก็ดีหรือว่าไปเรียนซัมเมอร์เป็นระยะสั้นหนึ่งอาทิตย์หาหนึ่งเดือนพวกเขาก็สามารถสนองโปรแกรมต่างๆให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองได้ถ้าหากสนใจสชิญติดตอ่อมหาคเซงได้โดยตรง การศึกษาที่ดีที่สุดต้องเป็นการศึกษาที่มีคุณประโยชน์กับลูกของเขาครูเซงเซียมันอย่างแหงก้าวว่าการลงทุนที่ดีที่สุดนั่นก็คือการลงทุนใส่การศึกษาให้ลูกของเขานั่นเองขอขอบใจ